คุณกำลังถ่ายทอดสด ถ่ายทอดสดจริงปะเนี่ย เสียงซ้อนนิดหน่อยนะ คุณกำลังถ่ายโอเคเสียงเข้าชัดเจน อุ้ยเขิน อันนี้อ๋อโอเค โอเคทุกอย่างรันปกติเชี่ยมันปกติจริงด้วยเออ <laughs> ไม่อยากเชื่อเลย โอเคโอเคอ่าคุณเริ่มไงดีล่ะ อ่าก็คือ อ่าได้รับโจทย์มาจากอาจารย์ให้ stream โดยแบบว่า เดี๋ยวนะมัน ไอ้ description ไปไหนแล้วอะคือเขียนไว้ใน description แล้วก็ ลืมจดมาเอง โอเคโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงดังเกิน อะก็ อ่า เราจะมา สัมภาษณ์คนคนหนึ่งกัน ที่ เกี่ยวเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกมที่ผมเลือกไว้ก็คือเกม Naraka Bladepoint อ่าซึ่งคนที่เราจะมาสัมภาษณ์เนี่ย ไม่ใช่คนที่ไหนไกลเลยก็คือ ตัวตึงแห่งวงการ อ่าพี่เจไม่รู้ปังไม่มีใครรู้จักนะครับ ใช่เขาเป็น พี่ชายที่แสนดีของผมเอง <laughs> เขินอะเออ จักรจีด้วยพูดอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยว เปิดเสียง ฮัลโหลพี่ เอาหายเลยคราวนี้
<laughs> ฟังอยู่
<laughs> ผมโคตรเขินเลยอะไม่ไม่ไหว
เสียงดีเลย
อย่างเขินนะไม่ไหวแล้วอะ อ่า เอาเลยไหม
ได้
ผมมีคำถามจะมาถามพี่ประมาณเนี่ย20ข้อ แป๊บเดียวพี่แป๊บเดียวเหมือนทำแบบสอบถามอะ อ่า เอาเลยไหม
อ่าอ่ะฮะ
เอาเลยนะ
ได้เลย
พร้อมพร้อมใช่ไหมพี่
ผม
โอเค เอาพร้อมแล้วก็โอเคพี่ คำถามแรกเลยพี่เออ พี่พี่เล่นเกมนี้มานานหรือยัง Naraka เนี่ย
นานหรือยัง นับวันที่เริ่มหรือนับจำนวนที่เล่น
นับตั้งแต่วันที่เริ่มแล้วกัน
จำไม่ได้
เออจริงเอาจริงผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ะ เออ แต่ แต่เท่าที่คิดก็คือ
อ่า
ลอง
อ่า
นึกย้อนว่าเราเล่นกันช่วงไหนนะ
น่าจะปีที่แล้ว
อืม
น่าจะปีที่แล้วเล่นจาก
ก็
Xbox Game Pass
เออใช่ใช่
จนมาซื้อใน Steam แล้วก็เกมก็ปล่อยฟรี
อืม
เยี่ยม
พี่แต่ปีมันปล่อยกว่าจะปล่อยก็หลายปีแล้วนะเอ้ยไม่ก็ปีกว่าๆนะ กว่าจะปล่อย ก็คุ้มอยู่
ผมแหละอืม
<laughs> โอเค โอเค
เล่นไป
อ่า
เกือบ300 ชั่วโมง
คุ้มแหละรวม
คุ้มอยู่ละ
รวมรวมใน Xbox ไหม300 ชั่วโมงเนี่ย
รวมรวม
โอเคคุ้มคุ้มแหละคุ้มคุ้ม คำถามต่อไปพี่ อ่าอะไรที่ทำให้อยากพี่อยากเล่นเกมนี้พี่ แบบ
มีคนมีเพื่อนเล่น
อู้เป็นคำตอบที่ดีนะพี่นะ <laughs> คำตอบไม่ต่างจากผมเท่าไหร่เลยนะจริงๆอ่า
อ่า
เออเออโอ้ช็อตเลยกู
อ่า อ่าดิ เอ้ย
อ่า อ่าคำถามต่อไปก็คือ ปกติพี่ เล่นเกมนี้กี่ชั่วโมง แบบต่อวันก็ได้
มันไม่เท่ากันเลยแต่อย่างต่ำๆมันก็ ต้องสักเกือบชั่วโมงอยู่อะวันหนึ่งเพราะว่าตาหนึ่งมันก็เกินครึ่งละ
ตาหนึ่งมันเกือบครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง
นั่งเช็คอีเวนต์อะไรอีก
ตึงๆก็ครึ่งชั่วโมงอยู่
เออ quest รายวันก็อีก ก็เล่นสองตา
ก็ ถ้ามี quest ก็เยอะอยู่
เล่น quest รายวันก็ให้เล่นสองตาแค่นี้ก็2 ชั่วโมงแค่นี้ก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วพี่ <laughs> ใช่ไหม
อืมใช่ใช่
ต่ำๆนี่คือชั่วโมงละ โอเคอ่าต่อไปคำถามต่อไป พี่คิดว่าพี่ ชอบอะไรในเกมนี้มากที่สุด โอ้ย ขอโทษขอโทษ
อ่า
พี่ว่าพี่ชอบอะไรในเกมนี้มากที่สุด
ชอบมากที่สุดอะ
อ่าฮะในเกมเนี้ย
อืม รูปแบบการเล่นมั้งก็ gameplay มันคือเกม Battle Royale ใช่ไหมแต่ว่า
อ่าใช่
โดยตัวเกมมันจะเป็นแบบ melee มันจะเยอะกว่า เกมอื่นมันจะเป็นพวก
action อะ เป็นแบบเหมือนเกมเอ Final ตามตลาด แบบ Final ยุคใหม่
อ่า
ใช่ไหม
คือเกม Battle Royale ส่วนใหญ่มันก็จะที่มีอยู่ก็จะเป็นแบบพวกเกมยิงแล้วส่วนใหญ่
เออ
มันก็มีเกม แนวจอมยุทธด้วยเออ
เออใช่
ค่อนข้างสนใจเป็นพิเศษ
อืมใช่คำตอบน่าสนใจมากครับพี่ แบบน่าสนใจจริงๆคำตอบนี้ และเออนอกจากจะมีสิ่งที่ชอบนะพี่มีสิ่งที่ไม่ชอบไหม
อ่า
<laughs> มี
สิ่งที่ไม่ชอบอะ
สิ่งที่ไม่ชอบอะพี่มีป่ะในเกมเนี้ย
เอ่อ ไม่รู้จะตอบอะไรดี
นี่ถือว่าผมเดาคำตอบพี่ได้อยู่นะ
อะไรอะ
<laughs> กากา กาชาป่ะพี่
การท้าเกม
เขาเขาไม่
อืม ก็เป็นส่วนหนึ่งได้อยู่
แต่ก็ไม่ได้ไม่แต่ก็ไม่ได้ชอบใช่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ชอบไม่ชอบใช่ไหม
ก็ไม่ได้แย่ไปนะ
แค่แบบว่าเออมันเหี้ยใช่ไหม
มันก็ไม่แย่เท่าไหร่เออ
อ๋อโอเคอ
ไมุ่ได้แย่เท่าไหร่
้ย เออไม่ไม่แย่ไม่แย่พอนึกดูดีๆแล้วพี่ได้ของแดงมาก็ไม่แย่จริง
เออ
อืม
อืม
พูดแล้วกำมัดพี่
โอเค ก็ เฮ้ยทำไม เออเออ
มีไหม ที่ไม่ชอบนะ
ที่ไม่ชอบ
อืม
บอทลุ่มคม
อ๋อบอทโหดไป
บอทโหดมาก
<laughs> อันนี้น่าเป็น
บอทโหดหรือเรากากก็ไม่รู้
เอ่ออืมอันนี้ส่งส่งข้อความถึงผู้พัฒนาไปเลยเออบอทบอทยากไปครับช่วยลดความยากบอทลงหน่อย
บอก
เออโอเค อ่า อ่า คำถามต่อไป ในตอนที่พี่เล่นเกมนี้เนี่ยสไตล์การเล่นของพี่แบบจะเป็นยังไง
อ่า
แบบ อ่าสสไตล์
อืม เน้นเน้นเน้นอยู่นาน
เน้นเน้นเข้าร่วม
เน้นเข้าร่วม
<laughs> เน้นเน้นโดยเข้าไปวิ่ง
เน้นเข้าไปวิ่งจบเกม ถ้าได้ที่หนึ่งก็ คิวไม่เยอะ
คิว
damage ไม่เยอะ
คิวสอง damage เออสามพัน
หรือว่าก็มีอยู่ท้ายๆเลยไม่มี damage เหี้ยเลยก็มี
อันนี้อันนี้เห็นด้วยเพราะเราก็อยู่ด้วยกันสไตล์จริงๆจริงๆสไตล์เราบวกก็บวกได้นะแต่แต่บวกไม่เคยชนะอะ <laughs> จริงไหม
สไตล์ฟอส
<laughs> ความจริงมันโหดร้ายเหมือนกันนะพี่นะ
อืม
โอเคคำถามต่อไปพี่ อ่า มีตัวละครที่ชอบที่สุดไหม
เนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
อ๋อ โยโตฮิเมะ
อ่ะ
ตัวตัวโคกับ โอเมลจิ
ใช่
ที่ตอนเล่นก็ไม่รู้ว่ามันโคกันมา
มัน
มารู้ทีหลัง
มันเล่นง่ายดี
อืม ก็จริงพี่เล่นเล่นง่ายจริง อ่า
มันง่าย damage แรง แต่คอมจะรับไม่ไหว
ชอบ ชอบชอบอะไรอีกไหมในตัวโยโตะ แบบ
ส่วนใหญ่ๆมันเพราะว่า damage มันแรงแล้วก็ มัน skill เอาตัวรอดมันดี
อืม เล่นง่ายด้วยใช่ไหม
นะเล่นง่ายนะ
โอ้ใช่
skill มันใช้ง่ายใช้ ทำอะไรก็ได้
หลายสถานการณ์ใช่ใช้ได้
ใช่
อ่า โอเคคำถามต่อไปพี่ เกมเนี้ย มันมีแผนที่อยู่สอง map มีสองแผนที่พี่ใช่ไหม
อือหือ
อ่าขอถามหน่อยว่าแผนที่ที่พี่ชอบเนี่ย พี่ชอบแผนที่ไหนมากกว่ากันระหว่างไอ้แคว้นไอ้จวีคูกับไอ้โฮโลลอต
ชอบ ชอบจุยคูมากกว่า
จริงเหรอพี่ก็เขาถามได้ไหม
ใช่
<laughs> สงสัย
ใช่ พี่ชอบธีมอะไรจีน
อ๋อ
ๆอีกอันมันแบบไป
มันหลุดเกินเหรอ
ไป มันไม่ได้หลุดมันไปแบบ มีทะเลทรายใช่ไหมน้ำแข็งเนี่ยอะไรไม่รู้
อ่า
มันก็สวยพอกันแหละ
อ่า แต่
แต่ว่าถ้าเอาเล่นง่ายกว่าก็ของเราเล่นง่ายกว่าแต่ถ้าสวยกว่าชอบ
จริงเหรอ อ่าฮะ
ชอบ วีจูมากกว่า
อ่าโอเคแต่ผมว่าโฮโลลอตพี่ว่าโฮโลลอตเล่นง่ายแต่ส่วนตัวผมนะ <laughs> โฮโลลอตไม่โฮโลลอตไม่ง่ายเท่าไหร่
มัน map มันค่อนข้างแบบ เปิด มันยังไงเดียมันไม่มีต้นไม้รกอะ
ที่โล่งเยอะเออก็จริงก็จริง
ใช่ที่โล่งเยอะ
เออผมคิดดูแล้วก็จริง แต่เขาเออเออช่างมันเถอะ <laughs> ผมว่าก็เข้าใจนะในไอใน map ในไอจวีคูจะพูดไม่เหมือนกันสักรอบเลยเนี่ย map จวีคูมันแบบมันดูแบบคงธีมมันดีใช่ไหม
ใช่ใช่
มันเลยดูสวยในแบบของมัน
แบบแรกอะ
อืมเออเป็น map แรกด้วยดีไซน์แรก อย่างเงี้ยใช่ อ่าคำถามต่อไปครับพี่ มีเอ่อจุดจุดจุดโปรดในแผนที่ไหมแบบว่า แบบมุมมุมแผนที่หลืบๆอะไรเงี้ย
จุดที่ไม่มีคน
อ๋อนี่อันนี้คือจุด meta ของจริง
ใช่สุดเมตา
ดูจากสไตล์ดูจากสไตล์การเล่นแล้วนี่คือจุด meta
อืม
เน้นอยู่นาน
เน้นอยู่นาน ไม่เน้นไม่เน้นคิว เน้นอยู่รอด
เป็นเน้น
รอดไม่ได้ก็ลบแต้มไป
เศร้าเลยไอ้ลุมแบงค์นี่ก็นะ ดีดีดีทั้งนั้น
แรงรถก็ บัตรกัน
บัตรการแจกฟรีที่สะสมมาตั้งแต่เล่นแรกๆสะสมมาตั้งแต่ตอนแบบว่า
อืม
เริ่มเล่น30ใบตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย ให้ทายเถอะ
10 กว่าใบ
โอ้ อืมเยอะเยอะใช้ได้อยู่นะลดไปใช้ได้อยู่ ต่อ อ่าคำถามต่อไป พี่ คิดยังไงเกิดระบบกาชาเกมนี้วะพี่
ดีดีดีได้แดงมาสามวัน
เอ้ย
สามสองด้วย
พี่ได้แดงมาสามรอบ ใช่ป่ะไอไอจากที่เปิดกล่องการันตีอันหนึ่ง
ใช่ การันตีอันหนึ่ง ใช่
แล้วก็
ถ้าเอาแค่กาชานะเปิดได้สามอันอันหนึ่งการันตีอีกอันหนึ่งนี้
อืม
เปิดซ้ำ
<laughs> การันตีไม่มีแล้วแต่เปิดมาได้ซ้ำกับอันที่การันตี
<laughs> อีกอันหนึ่งนี้ แต่ ใช่
ดี
แดงมันก็มีทั้งสองอันนะอ่า
ใช่ <laughs>
ซ้ำได้สามด้วยซ้
ใช่เออใช่ประมาณสาม แต่ซ้ำ
ำแต่เปิดซ้ำ
อืม
เอ้ยไม่ใช่สามด้วยสี่
ยิ่งพูดยิ่งเจ็บปวดนะ
ส่วนอีกอันนี้ ตู้ใหม่สดสด
อันเนี้ยดวง
ได้ตอน ได้ตอนกล่องสุดท้ายที่มีให้ฟรีด้วย
อืม
ก็ไม่ฟรีนะ ก็ ก็เป็นกล่อง
กล่องอีเวนต์
จาก
หรือเอ้ยกล่องไหม
กล่องจากแบท
ไหม หรืออีเวนต์
ใช่กล่องจากแบทเทิลพาร์ท
หรือ ก็คือ Battle Pass เออเออใช่ใช่ใช่ Battle Pass อะพูดถึง
ใช่
Battle Pass แล้ว ระบบ Battle Pass อะพี่แบบ ชอบไหม
ชอบนะ
Battle Pass ของเกมนี้อะ
ถึงจะเพิ่งเติมครั้งแรกก็เลย
คืออยู่มาทั้งหมดแบบว่าแปด เจ็ดหรือแปด season ไม่ดิเล่นเราอยู่ไม่ถึงแปดเราอยู่มาประมาณสี่ห้า season มั้ง ใช่ไหม
อ่า
แล้วคือเติม
น่าจะประมาณนั้นแหละ
พอเติมครั้งแรกปุ๊บ แบบ
เติมตอนที่เกมแจกฟรีเลย
อืม ตอน <laughs> ตอนไม่แจกฟรีไม่เติมเกมแจกฟรีปุ๊บเติม ดีเลยพี่แบบว่า
ดี
นี่แหละสุดยอดเลย เออ
ก็อ่าก็ชอบเพราะว่า ถ้าซื้อแบบธรรมดามันก็เหมือนกับแบบเราซื้อฟรีถ้าเราเล่นแบบเล่นจริงเนี่ย ถ้าเราทำ quest จนหมดมันเหมือนกับแบบ เราจ่าย จ่ายฟรีเลยอะมันได้ทองคืนแบบครบจำนวนที่เราจ่ายเลย
อ่ามันได้เงินคืนด้วยหรือว่า
ใช่
อ่ามัน
เราจ่ายมา1,200
เออใช่
ทองเราก็ได้คืนมา1,200ทองถ้าเราทำครบอะนะ
อ่า ถ้าเราเล่นเล่นเล่นครบ Battle Pass
ใช่
ถ้านะถ้า
ถ้า อืมถ้า
แต่มันมีที่ซื้ออีกแบบหนึ่งก็คือซื้อแบบเวลเต็ม
ใช่แบบเวลเต็มก็
อันนั้นแพง
ก็ใช้ได้
ใช้ได้
ถ้าเอารวมๆราคาที่จ่ายมาก็จะ1,400ทองมั้งเพราะว่ามัน2,600หรือเปล่าจำไม่ได้ เราก็จะได้คืนมา1,200ไง
อ่า
ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ
ใช่ เออ อ่าครับ
ก็ค่อนข้างใช้ได้
อืม โอเคพี่เออ คำถามต่อไปก็คือคุ้มไหมถ้าเกิดจะเติม BP แต่เออแต่ดูจากที่พี่พูดเมื่อกี้แล้วก็ผมว่าคุ้ม
คุ้มแหละ
คุ้มส่วน
คุ้มคุ้ม
ส่วนตัวที่เติมมาด้วยกันก็
คุ้ม
<laughs> ก็คุ้ม
คุ้ม
ก็
ก็ ถ้าชอบชุดซีซั่นนั้นก็ ซื้อ Battle Pass
ยังไงก็คุ้ม
เก็บแต้มคืนให้ครบแล้วก็ไปซื้อซีซั่นหน้าต่อ
หรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นแผนพี่
เป็นไปได้
มันเป็นแผนผู้พัฒนา แน่ๆอ่า โอเคคำถามต่อไปพี่ ใกล้ละใกล้ใกล้ใกล้หมดละใกล้หมดละ พี่คิดว่าเกมเนี้ยอนาคตของอนาไออนาคตของไอเกมเนี้ยพี่คิดว่าเป็นยังไง
อืม
แบบว่าแพทอัปเดตต่อไป มันจะแบบว่า มันจะเออ มีมีไปตีบนอวกาศบ้างไหม
ไม่ได้เป็นไปได้นะ เป็นอย่างนั้นคนคงไม่มาเล่นแล้ว
พี่ว่ามันมีแบบอะไรไหม
มันมืดใช่ไหม
เฮ้ยคุณขวางกล้องโอเค
ก็คงต้องมีแบบใหม่อาวุธใหม่แหละ
อืม ที่หวัง
ก็หรือไม่ก็มี mechanic ใหม่ๆอย่างที่ล่าสุดก็ อาวุธใช้พร้อมกันสองอันสลับ
เออ
ได้
เออเออเออไอเอา
เป็น combo
ไออันนี้นี่แบบอยากเห็นอันอื่นมากเลย จริง
ใช่ ก็เป็นไปได้ว่าจะมีอาวุธอื่นเข้ามาอีก
ๆใช่แล้ว อาวุธแบบยังมีตั้งเยอะด้วยนะที่ยังไม่ที่แบบยังไม่ได้เห็นน่ะ เรียกว่ายังไงดีล่ะ
อืม
มันเป็นของชนิดไอ อาวุธไออีกชนิดของอีกชนิด ไม่ใช่ <laughs> มันเรียกว่าอะไรวะ
อ่า อ่า ก็อาวุธมันสามารถ ตีเปลี่ยนกันได้สองแบบ
เออใช่ใช่
อย่างหอกกระบอง
หอกระบองจะนับเป็นชนิดหนึ่งอืม
อ่า อ่าก็ ยังมีมีด ที่ยังไม่มีของที่ตีตรงข้ามได้
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ใช่
กับทาชิอ่า
อืมกระบี่
ก็มีใช่ ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีอาวุธอะไรมาเพิ่มอีก
ใช่แล้วก็แถมอาวุธปืนก็ยังไม่เห็น
ก็เป็น
วี่แววเลย
อยากได้ปืนอะไรอ่ะ อยากได้ปืน
เปลี่ยน เปลี่ยนจาก
<laughs> ไรเฟิล
เปลี่ยนเปลี่ยนจากคาบศิลาเป็นไรเฟิลไหมติด scope ยิงไกลได้อะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้นะเออถ้าทีมพัฒนาเขาอยากจะทำ
ดูยุคเลย
เออ
<laughs> ดูยุคเลย
<laughs> โอ้
ดูธีมเลย ฮัลโหล
โอ้
โอเคอ่ะ
คำถามต่อไปใกล้ใกล้ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว อ่าพี่คิดว่าระบบไหนแบบพัฒนาได้ต่อบ้าง
ระบบพัฒนาต่ออ่ะ
เออที่แบบหน้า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 หยิบมาพัฒนาต่ออะ
อ่า
วัด
โอ้โห โอ้โห
มีโอเคนิดหน่อยนิดหน่อยพี่นิดหน่อย
อือหือ โอเค แล้วระบบเอามาพัฒนาต่อ
อืม
อ่า
คิดออกไหมแบบว่า
อืม
เอ่ม แบบ พวกโหมดหรือไม่ก็แบบอาวุธหรือเทคนิคหรืออะไรเงี้ย
เทค เรื่องเทคนิคนี้ข้ามไปเลย
ไม่ ไม่
ปกติใช้อะไรฟันโง่ เทคนิคอะไรไม่ค่อยใช้
<laughs> แบบสับอาวงสับอาวุธอะไรเงี้ยไม่
เออ
อืม
เออ อาวุธเดียวเธอในมือ โดนสะท้อนก็เก็บใช้ไป ไม่รู้เหมือนกันว่ามีระบบอะไร ก็คงเป็น เส้นทางสุเทพ
อืมหมดในเรื่อง
หมดเรื่องใช่ทำให้มันดี
ที่ ทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ มาจริงๆมันก็ดีอยู่แล้วแหละก็
ก็ ก็ดีแหละก็
ให้มันพัฒนาขึ้นไปอีก
ไม่รู้ทำอะไรอีกอะ
อืม
มีอะไรอีก อยากได้ระบบสร้างบ้านไหม
<laughs> พี่เอิ่มจะเป็นเดอะ
หยอกหยอกหยอก
เป็นจะมันจะเป็น Naraka Impact นะพี่ <laughs> สักพักก็มีหม้อมีอะไรเข้ามุดเข้าไปในหม้อนะพี่
ก็ก็ก็พัฒนาเกมมันดีขึ้นปรับ
เออ
balance บ้าง
เออ
บางตัวเนี่ย ยินยินอะไรสักอย่างเนี่ย
บางตัว เอออะไรอะไร
ลึกชิบหาย
อะไรผิงผิงอะไรหยินหยินอ่ะอืม ส่วนตัวจริงๆอันนี้ โอเคพี่เข้าสู่คำถามสุดท้ายละ คำถามนี้พี่แบบ พี่ต้องตั้งใจฟังนะมันแบบ มันตึงมากเลยพี่ ฟังอยู่ใช่ไหม
ฟังอยู่ฟังอยู่
อ่าพี่ คิดว่าพี่จะเล่นไอ้เกมหมานี่อีกนานไหม
ก็เล่นไปจนกว่าจะเบื่อ เล่นให้มันฝันไปเลย
จะ <laughs> มันจะมีอยู่สองอย่างอะพี่ถ้าเกิดว่าเราไม่เบื่อก็คือมีคนหนึ่งหายไปอะ
อืม
ถ้ามีคนหนึ่งหายไปอีกคนหนึ่งก็จะหายไปเหมือนกัน
เออ
เออ
<laughs>
เสียดายนะพี่นะ
ได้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 เออ
เออ อ่า อ่าขอบคุณพี่มากสำหรับ สำหรับตอบคำถามชวนปัญญา อ่อนใช่พี่
ไปปิดขี้เกียจไปทีไป
เออ โอเค ว่า
เอ้ย
เย่
เออ
ไม่ได้จับเมาส์ตัวเองด้วย มันกดอะไรนะออกเนี่ยอ๋อโอเค
อี อี
ขอเวลาขอเวลาแป๊บลงไลฟ์ก่อน เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่แล้วมาเจอกัน
อย่า